สวัสดีครับวันนี้เดินเข้าป่ากัน มาเจอ ไม้ที่ถือว่าไม่คิดว่าจะเจอนะเพราะว่าเป็นเทศกาลหรือว่าเป็นช่วงที่เขา ไม่ออกแล้วนะเขาเก็บกินกันไปจนหมดแล้ว แต่ว่ายังหลงเหลืออยู่เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไร นี่เถาที่เห็นนี่ก็คือ บักยางนะนี่นี่ยังมีออกดอกนะ คือปีนี้มันแล้งมันก็เลย ออกดอกไม่ตรงตามฤดูกาลนี่ฮะ นี่เห็นไหมเนี่ย ลูกยังเขียวๆอยู่อีกสักหน่อยอีกสัปดาห์หน้าสองสัปดาห์สามสัปดาห์นี่ก็น่าจะได้กินแล้ว แต่ว่ามีน้อยนะ โอ้โหมีดอกมีอีกเพิ่มเลยนะนี่นี่โหลูกใหญ่ลูกใหญ่ เนี่ย นี่ฮะ โอ้โหลูกใหญ่มาก โอ้ยนู่นมีอีก โอ้ยนู่นนู่น ข้างบนก็มี โห เฮ้ยนู่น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  นี่แหละฮะต้นหมักยางนะบักยางนะเป็นไม้เป็นเถาเป็นเครือนะก็จะมีลูกกันในช่วงของ หน้าแล้งนะกินปีละครั้ง แต่ปีนี้ มาโผล่แบบนี้ หลงฤดูมานะ เดี๋ยวก็ โชคดีฮะนะเดินเข้าป่าได้เจอแบบนี้แล้วได้ถ่ายให้แฟนคลับได้ชมกันนะนี่แหละต้นหมักยางนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ